One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแชร์ประสบการณ์นะคะ นั่ง Singapore Cable Car นะคะ ซึ่ง Singapore Cable Car เนี่ยมันมีอยู่ สอง สายเนาะ ก็คือมี Mount Faber Line แล้วก็มี Sentosa Line นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะก็คือ Merlion Station เป็นสถานีแรกของ Sentosa Line นะคะ นี่เราไปดูเลยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือไปแลกตั๋วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตั๋วขึ้นไปนั่ง cable car นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆสถานีนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะเตรียมตั๋วเพื่อขึ้นไปบน cable car เลยค่ะ ไปดูบรรยากาศเลยค่ะ ซึ่งราคาขึ้นกระเช้านะคะ คนละ สาม เหรียญนะคะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก สอง เหรียญ นี่ราคาถูกมากนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าซื้อจากที่ไหนนะคะ หลังไมค์ได้เลยค่ะ พอเช็คตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอคิวเพื่อจะขึ้น Singapore Cable Car นะคะ เนี่ยค่ะ ไปดูบรรยากาศเลยค่ะ ว่าวิวจะสวยงามแค่ไหนค่ะ Sentosa Line ที่เราขึ้นนะคะ มี สาม สถานี ซึ่งสถานีนี้คือสถานีแรกค่ะ นี่สำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะพาลูกมาชมวิวของเกาะเซนโตซานะคะ แนะนำเลยว่าให้ขึ้น Sentosa Line นะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า Sentosa Line เนี่ยคุ้มกว่า Mount Faber เนาะ เพราะว่า Mount Faber เนี่ยจะเห็นแค่มุมของทะเลนะคะ ที่ข้ามจากตรง Vivo City มายังเกาะเซนโตซานะคะ แต่ว่าถ้าเรานั่ง Sentosa Line เนี่ย เราจะเห็นวิวทะเลป่าไม้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในเกาะเซนโตซาค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ย Sentosa Line ถูกและคุ้มค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครอยากมาก็คะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับคนในประเทศนะคะ กดไลค์เลยค่ะ ราคาถูกมาก ถูกมากมากแต่สำหรับใครที่กลัวความสูงหรือว่ายังไม่ได้มานะคะ ก็ดูคลิปวนไปแล้วกันนะคะ ดูบรรยากาศตามรูปแล้วก็ในคลิปวิดีโอแล้วกันนะคะ ว่ามันวิวงามสวยงามแค่ไหนนะ คะ
Oh my god!
Oh.
Nice view. Oh, there!
Where? Come you you take on the feet then how what how you
There!
我要我要去 zip line.
Kimberly, you take video and take photo for me. Oh my God!
I'm just zooming in something.
Yeah, I'm scared.
Don't cry.
I'm, I'm scared.
I mean, I think you're trying to be sarcastic.
Mommy, I tell you something. I I have.
You two, we're going down!
Wang Wang, don't bring out lah. Not inside only.
Mommy, we're going down.
Okay, okay. Mommy butter now, better now. Okay, come back.
No, Mommy, look.
นี่
Mommy. Mommy thought that was even worse.
อ่า
This is even worse, right, Yotes?
น่ากลัวมาก
嗯，这是最后了，这个没有了。
是没有了。
This is the last one.
Yeah, we can one round, another round we also can. นี่นะคะ เราถึงแล้ว เราลงแล้ว
Wow, now time that was fun.
Another round also can.
Okay, I want to see the island.
โอ้เห็นวิวไหมคะ
Oh, actually, island. Look at island is awesome.
โอ เค เรากลับมาแล้ว One one round.
One more. No, I want to go on, on the island.
我们坐一圈回去啊。
ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม สวัสดีค่ะ